ครับสมิธออโต้พาร์ทนะครับ วันนี้ AnyDesk นะครับ ลงโปรแกรม gds ทู ให้เพื่อนช่างนะครับ ลงเสร็จแล้วนะครับ ต่อกับ Scanmatik นะครับ เดี๋ยวรับสายลูกค้านิดนึงนะครับ ครับท่านครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ เออครับผมเดี๋ยว
เวลาเราใช้งานเราก็ไปต่อที่รถแล้วก็
เดี๋ยว
connect เข้าไปเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับเอ่ออันนี้อันนี้ครับท่านเข้าตรงนี้ครับ
เดินโปรแกรมเข้าไป
gds ทู นะครับ ท่านเสียบสาย Scanmatik อยู่นะครับแต่เราเสียบแล้วเราดูรู้จัก
ครับ
Device Manager อยู่เนาะนะครับ
ครับ
เราดู Device Manager นะครับ ถ้ามันขึ้น Scanmatik ก็คือไม่มีเอ่อลง driver ไปแล้วนะครับไอ้นี่ก็
อ๋อครับ
ครับ ไอ้นี่ก็อันนี้ก็คืออันนี้ระบบทั้งหมด
ทีนี้เราเราจะเข้าไปโปรแกรมกล่องเนี่ย
แล้วก็นะครับ
ครับ
เข้าตรงนี้เนาะต่อสายมันนะครับ แล้วก็เลือกเอส
ครับ
เอ็ม Open Port นี่มันผมผมลองแล้ว Open Port จีนมันไม่ได้นะ <laughs> ไม่รู้ทำยังไงเขาบอกว่าใช้ได้กัน
อ๋อไม่ได้ใช่ไหม
ครับ มันเนี่ย S M ทู แต่ได้มันต้องเหลืองครับเนี่ยครับ ถ้าได้มันต้องมันต้องเขียวครับ
ครับ
สักพักหนึ่งมันต้องเขียวเนี่ยครับ เขียวคือแบบนี้ก็คือไปต่อได้นะครับ ท่านก็กดเลยครับ
อ๋อ
แต่ว่า
คือพอเราไปต่อปุ๊บเนี่ยเลขบิลขึ้นอัตโนมัติเลยใช่ไหมพี่
คือ มันจะขึ้นครับ ท่านท่านลองต่อดูแล้วกันครับ แล้วก็คือผมลงโปรแกรมมาลงได้
ได้ครับได้
แต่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 เชฟเนี่ยไม่ถนัดวะ <laughs> โปรแกรมเชฟไม่ถนัดยังไง
อ๋อครับ
ลองรับภาษาไทยนะเราก็ลองเล่นดูแต่ผมรับประกันให้หกเดือนนะครับ ท่านมันมีปัญหาหรือว่าอะไรก็เออ แชทแชทที่ท่านเก็บเอาไว้ พยายามเก็บรูปเก็บอะไรไว้ที่คุยกับผมนะครับ ผมบางทีผม
ครับได้ครับพี่
นานๆไปผมจะลืมนะครับ เพราะว่าไลน์ไลน์ของ
อ๋อตอนนี้คือเราสามารถโปรแกรมออนไลน์ได้เลยใช่ไหมครับตัวนี้
อันนี้อันนี้มันไม่น่าออนไลน์นะท่าน
ไหมครับ
มันไม่มันไม่ออนไลน์นะท่าน
ครับ
เพราะว่าอันนี้ก็คือเออเดี๋ยว อันอันไหนวะถ้าเราย้อนกลับไป
ได้พี่เดี๋ยวเดี๋ยวผมลองใช้ดูก่อน
ใช่ใช่ใช่อันเนี้ยเนี่ยคือคือมัน
น่าจะ work อยู่
connect อันเนี้ยเนี่ยมันไม่มีหมดอายุไปแล้วล่ะเนี่ยผมทำให้มันไม่มีวันหมดอายุไปแล้วนะครับ
อ๋อครับ
แล้วก็ต่อได้เรียบร้อย ลองใช้ดูนะท่าน
ครับผมครับ
โอเค ขอบคุณมากครับท่านครับครับผมยินดีครับท่านครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ขอบคุณมากครับพี่ ครับครับ ครับ
เราปิดงานไปเรียบร้อยนะครับ ก็สนใจก็ติดต่อมานะครับเอ่อเป็นโปรแกรม gds ทู นะครับ มีทั้งโปรแกรมแล้วก็ทั้งหัวสแกน Scanmatik นะครับ ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ